Three, two, one.
สวัสดีครับ ผมช่างใหม่โมบายไลฟ์ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนความถี่เป็น CH แล้วก็วิธีเข้าโหมดช่องบันทึกนะครับ ของเจ้าตัว HAMheart เอฟ บี เจ็ด เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ standby สองช่องนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าตอนนี้หน้าเครื่องมันจะเป็นความถี่อยู่นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนให้เป็น CH นะครับ วิธีการทำครับ ปิดเครื่องครับผมกด เอ บี ค้างไว้เลยนะครับ ตอนเปิดเครื่องก็กดค้างไว้นะครับ อ่า แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับ จะขึ้นมาเป็น CH ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง อันนี้ก็จะไม่โชว์ความถี่นะครับ ถ้าเราจะกลับไปโชว์ความถี่ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ปิดเครื่อง กด เอ บี ค้าง แล้วก็เปิดเครื่อง อ่าฮะ อ่า จะขึ้นมาเป็นความถี่เสร็จแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าเราอยากจะให้เข้าไปช่องโหมดบันทึกให้มีตัวเลขเล็ก ๆ ด้านหลังนะครับ วิธีการทำนะครับ กด เอ บี ค้างเลย อ่าเห็นไหมครับตัวเลขด้านหลังก็จะปรากฏขึ้นนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในโหมดบันทึกนะครับผมอ่า นี่ก็คือเป็นวิธีการเปลี่ยนความถี่เป็น CH ของเจ้าตัว HAMheart เอฟ บี เจ็ด เอ็ม นะครับสำหรับรุ่นที่ standby สองช่องนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ